วันนี้เราจะมาทำขนมสไตล์อังกฤษกันบ้าง นั่นก็คือสโคนสตรอเบอรี่ จะมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วหอมจากสตรอเบอรี่ เราจะนำแป้งสาลี ผงฟู น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือมาคนให้เข้ากันก่อน แล้วใส่เนยจืดเย็นลงไป ใช้มือบี้ให้เข้ากัน เนื้อสัมผัสจะเหมือนทรายเปียก เราจะตีไข่ไก่กับนมเย็นต่างหาก แล้วค่อยเทลงในส่วนผสม แล้วก็นวดให้เข้ากัน สุดท้ายก็ใส่สตรอเบอรี่สดลงไป นวดให้พอเข้ากันไม่ต้องนวดนานนะคะ เราจะนำแป้งไปแช่ในตู้เย็นหนึ่งชั่วโมง พอได้แล้วก็นำพิมพ์มากดความหนาประมาณ สองจุดห้า เซนค่ะ ทาหน้าด้วยไข่บางๆ แล้วโรยด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็นำไปเข้าอบได้เลย แค่นี้ก็ได้สโคนสตรอเบอรี่แล้วค่ะ กินคู่กับวิปปิ้งครีมและแยมสตรอเบอรี่ คือจะบอกว่ามันเข้ากันมาก ถ้าใครสงสัยว่าทำไมไม่มีคลิปให้แฟนกิน จะบอกว่าถ่ายไม่ทันค่ะ